ผมได้ ไอโฟน หก เอส มาราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาเดินเสือป่านะครับผม วันนี้มาเดินเสือป่า มาเดินดูมือถือมือสองนะครับ ตอนนี้อยู่หลังตึกเสือป่ามาร์เก็ตห้าห้าห้า ก็โควิดก็กลัวนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็เลยมาเดินดูมือถือมือสองนะครับผมในเสือป่า ก็จะมีพวกโน้ตบุ๊กมือสอง ลำโพงของเก่านะครับ เนี่ยตรงตรงนี้จะมีพวกลำโพง ลำโพงนะครับผม ลำโพงราคาถูกๆ สามสี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับผม ตามรุ่นตามขนาดนะครับผม สองร้อยบาท สามร้อยบาทก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นซอยด้านในนะครับผม ซอยเล็กๆนะครับ ที่ผมมาซื้อมือถือมือสองบ่อยๆ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็โควิดด้วย เนี่ยตรงนี้นะครับผมจะมี มือสองขายราคาถูกๆนะครับผม แต่ว่า ผมถ่ายไวๆหน่อยเนาะ ตอนนี้ผมมาพากย์เสียงอีกทีนึง เนี่ยจะมี iPhone iPad iPhone Android นะครับผมราคาถูกๆ แล้วแต่สภาพนะครับ ตรงนี้ก็มีแบบงานอะไร งานซากงานอะไร แล้วก็พวกของเก่ามือสอง ผมอาจจะเดินดูไวๆหน่อยนะท่านผู้ชม โอเค ก็มีของน้อยนะครับผมวันอาทิตย์ บางทีก็ของเยอะ เนี่ยนะครับผมคนคนเสื้อสีเทา ผมซื้อ ไอโฟน หก เอส ด้วย ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เนี่ยผมถ่ายตอนบ่ายโมงนะครับ แต่ว่าผมซื้อกับแกตอนเช้า ก็มีพวก iPod นะครับผม ฮาร์ดดิสก์กล้องก็มี เสื้อผ้าก็ยังมีเลย เสื้อผ้ามือสอง ของเก่าของเล่นนะครับผมก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี เดินดูอาจจะถ่ายเวียนๆหัวหน่อย ก็ขออภัยด้วย ก็เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ ไอโฟน หก เอส มานะครับผมราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท กับคนเสื้อสีเทาๆอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ ผมไปซื้อกับแกมาเป็นปีแล้วล่ะ ได้ทั้งเครื่องสภาพดีแล้วก็ได้มาหลายเครื่องนะกับแก แบบว่าราคา ห้าหกร้อย บาท สามร้อย บาท สี่ร้อย บาทเนี่ย iPhone เครื่องมือสองแบบถูกๆเลย ซอยตรงนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยจะไปคลองถม ไม่เดินแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กลัวโควิดด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังมาเดิน เพื่อนๆพี่ๆผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาดูแบบว่าไปไหนไม่ได้ไงช่วงนี้ปิด ปิดกรุงเทพ ต่างจังหวัดก็ปิดห้างร้านอะไรก็ปิด มีพวกปุ่มกดก็มีนะครับพวกเทปซีดีเสื้อผ้า เสื้อแขนยาวมือสองนะครับผมก็มีขายอยู่ เกถ่ายเวียนหัวหน่อยนะท่านผู้ชม หูฟังแท้ iPhone Android ก็มีนะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียง ตรงนี้จะสภาพดีหน่อยมือสอง มือถือ Android iPhone นะครับ Samsung Samsung Vivo Oppo นะครับผม Huawei มีหมด เสียงโควิดนะครับผมถ่ายไวหน่อยเนี่ยตรงนี้ก็ขายถูกอยู่นะ ตรงนี้พี่คนนี้ก็ขายถูกอยู่ iPhone Android iPhone ราคาถูกๆนะครับมือสองตามสภาพ แว่นตาก็มีอ่ะ แว่นตากรองแสงแว่นตาขยายก็มี โอเคโอ้โหคนยืนบังเพียบเลยนะครับผม โอเคเขาก็มาหาซื้อมือถือเหมือนกันนะครับพวกผู้ใหญ่นะครับที่เป็นพวกช่างพวก ที่เขาเอาไปขายเป็นอะไร จะขายเป็นงานอะไหล่นะครับผมงานอะไหล่จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเป็นกองกองอ่ะ เขารับมาตามบ้านนะครับมันไม่ใช่เครื่องขโมยนะของพวกนี้ พ่อค้าหรือว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเขารับซื้อมาตามบ้านนะท่านผู้ชม มันไม่ใช่เครื่องขโมยนะครับผม มันเป็นแบบว่าพ่อค้าเขามาเอาตรงนี้แล้วก็เอาไปซ่อมมาขายต่ออีกทีหนึ่ง พวกมือถือ Android นะครับ iPhone iPhone ต่างๆก็ประมาณนี้เลย ก็เดินดูไวๆหน่อยนะท่านผู้ชม ไม่รู้จะทำคลิปอะไรด้วยนะครับผมก็เลยมาเดินดูมือถือมือสองเสือป่า เนี่ยนะครับผมมันจะมีตำหนิจอนะครับจอด้านในแต่ว่ามันทัชสกรีนได้นะครับ ไอโฟน หก เอส ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทมันติดรหัสล็อกหน้าจอ ผมว่าจะซื้อมาเป็นอะไร พ่อค้าบอกว่าถาดซิมมันไม่ตรงผมก็เลยจะเอามาวัดดวง หรือว่าถ้ามันติด iCloud ผมก็จะเอามาเป็นอะไรเดี๋ยวไป restore ดูนะครับผมก็ตอนนี้ผมมาพากย์เสียงอีกทีหนึ่งนะครับผมในคลิปตรงนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย คือผมได้มือถือมาเนี่ยผมจะถ่ายเก็บไว้ แต่บอกเลยว่าผมเอาไป restore แล้วไม่ติด iCloud หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก เครื่อง วี ซี สแกนนิ้วได้อีก Wi-Fi ใส่ซิมได้ปกติ นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก แต่ว่า แบตเตอรี่มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พ่อค้าน่าจะเอามากระตุ้นแบต แล้วก็แกยังไม่ได้รีเซ็ตเครื่อง มันจะติดล็อกรหัสผ่าน หกหลักนะครับผม แล้วก็ฐานซิมมันไม่ตรง แกไม่ได้เอาไปล้างเครื่องดู ผมก็เลยเอามาวัดดวงได้มา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ผมจะชี้พ่อค้าให้ดูนะครับ พ่อค้าที่คนคนที่ผมไปซื้อด้วย แล้วก็ผมกดเงินมา ห้าร้อยห้าสิบ บาทตอนเช้า ผมซื้อกับแกตอนเช้านะครับผม แต่ว่าคลิปที่ผมไปถ่ายเดินดูมือถือเสือป่าเนี่ยผมถ่ายช่วงบ่าย ตอนบ่ายๆโมง